ตัด ตึ๊ด ตือ แล้วว่า วันนี้ผมจะมาทำกับดักเตาเผากันนะครับ จะมาดูกันมันเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกขุดเข้าไป1 2 3จึบเสร็จแล้วร้อยน้ำบัก แล้วขุดไป2แล้วก็1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2เย้ย ทำผิดครับ ไม่ใช่นะครับ เสร็จแล้วก็แป๊บหนึ่งครับ ผมลืมครับ แล้วก็ ถ้าผู้ใดไม่สะดวก ทำอะไรได้ แล้วก็ชึบชึบชึบ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมทำผิดอีกแล้ว เสร็จแล้วมาดูวงจรมาแล้วครับ ง่ายง่าย วางนี้แล้วก็1 2แล้วก็ทางนี้ แล้วสงสัยแล้วสังเกตนะครับ redstone จะดับแล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้ ผมจะทำแค่นี้ แบบนี้ ก็ทำเหมือนผมก็ได้นะครับ ตึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อแล้วก็ แป๊บหนึ่งผมลืมอะไรอย่างหนึ่งท่านผู้ชมลืมไม่ได้เลยนะครับ มันคือ ไดมอนด์ ถ้าเพื่อนท่านผู้ชมขุดแล้ว ทำแบบนี้ ถ้าทำจริงๆผมทำเร็วกว่านี้แต่ขี้เกียจทำเร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมจะมองไม่ทัน โชคดี นั่นผมต้องทำใหม่อีกทีเพราะ ขอ แสดง ใครที่มองไม่ชัดก็ ดูตรงนี้เลยนะครับดูเลยนะครับ ดูเลยครับวางวงจรใหม่ครับ1 2 1 1 2แล้วก็ จบเสร็จ วิธีการใช้ทำแบบนี้นะครับ ปิดให้เนียน ตรงด้านนี้ โอ้ วิธีใช้ทำแบบนี้นะครับโอ้โหลอยขึ้นฟ้า จบ ทำใหม่อีกทีนึงให้ดูนะครับหนุกดี เมื่อกี้ทำพลาดไปครั้ง ทำให้ดูใหม่อีกทีนะครับ 1 2 1 2 3 1 2 3แล้วก็ 1 2แล้วก็ จึบ เสร็จแล้ว1 2 1 2 1 2โทษทีครับเงียบไปครับ แป๊บนะครับ ดูนะครับดูให้ชัดเจน เสร็จแล้ว โอ้ พอเพื่อนคุณมาอย่างนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องอุดนะครับทำแบบนี้นะครับ ถ้าอุดแล้วน้ำจะไหลครับ ทำให้เหมือนกันสองด้าน วิธีใช้ สมมุตินะครับทำให้เหมือนจริงเลยครับ โอ้เรามีที่ขุดเอ๊ะเลมอน เฮ้ โอ้โอ้โอ อะไรอะเฮ้ย พระปากอมตะคุณตายแน่นอนครับ จบแล้วครับ จบเพียงเท่านี้ครับ